ว่ามันมีเหตุอะไร ถ้าต้องการจะจับนั้นก็ควรจะจับ อย่างวินยูชน เพราะมันไม่ควรที่จะดำเนินคดีจ่านิวและบรรดาเพื่อนๆมาตั้งแต่ต้น เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าละอาย เมื่อเป็นการใช้อำนาจอย่างช่อฉน เป็นการใช้อำนาจอย่างลุแก่อำนาจ เป็นการใช้อำนาจอย่างบ้าอำนาจ และเป็นการบ้าอำนาจที่ทุเรศ เพราะเนี่ยนะครับ ออกหมายเรียก เมื่อไม่มาสองครั้งเนี่ยนะครับศาลทหารก็ต้องอนุมัติ ตามที่ขอเนี่ยนะครับเพื่อเป็นหมายจับ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร กลับละเลยที่จะไม่ดำเนินคดีกับอีกฝ่ายหนึ่ง นี่ไงครับปัญหาของบ้านเมืองเนี่ยนะครับ ไม่ต้องพูดเรื่องการปรองดองแล้วครับมันปรองดองกันไม่ได้หรอกครับ ถ้ายังมีทัศนคติ ในเรื่องความยุติธรรมกันแบบนี้ การที่เขาปฏิเสธ ไม่ยอมรับกระบวนการที่ผ่านมานั้น เพราะเขาเห็นว่าตัวเองไม่มีความผิด และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ เวลานี้เรื่องของรัฐบาลยังไม่พอกันอีกเลย และเวลาไปจับเขาเนี่ยนะครับก็จับแบบกองโจร ไม่ใช้วิธีกองทหาร ปฏิบัติการอย่างมีเกียรติยศ ท่านคิดว่าที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้นั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเลย แทนที่จะไปจับไอ้จ่านิวเนี่ยครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งในยามวิกาลเนี่ย เอาผ้าปิดหน้า ไม่รู้ป่วยเป็นโรคอะไร จนสร้างเนี่ยนะครับเมื่อคืนเนี่ยนะครับในโลกโซเชียลพี่น้องประชาชน นอนกันไม่หลับ เพราะไม่รู้ว่าที่จับเนี่ยนะครับเป็นโจรหรือทหาร หรือเป็นใคร ไม่ประสงค์จะออกหน้าไม่ประสงค์จะออกนามไม่ประสงค์จะออกทะเบียนรถ เห็นไหมครับว่าปัญหาที่มันควรที่จะไม่มี แต่ปรากฏว่าเมื่อมันมีขึ้นมา เรื่องมันก็จะลุกลามขยาย